อะไรพี่นนท์กูไปไหนแล้วน่ะ
ไม่รู้ เขาบอกเขาไม่มียาเราก็หายไปเลย
ไม่ไม่ไม่ แป๊บนึง
ไปเพื่อนเอาแล้วไป quest กัน
เดี๋ยวกูงัดของไปขายกันเฮีย
มีประแจด้วยเหรอ
หมี
เออกูไม่มีประแจอยู่คนเดียวอ่ะ
กลัวคนบาปก็ไม่มีอย่างนั้นแหละ
<laughs> เฮ้ยไม่ได้แกล้งจริงๆ คือเราก็กลัวว่าข้างหน้ามันจะมีผีเว้ย เราก็เลย
ไปให้เฮียแต่ข้างหลังไม่มีไม่ถ้ากูถืออาวุธอะไม่ขนามือหรอกเมื่อกี้เฮียจะถือเขาเพลิงอยู่เฮียตีไม่ได้แบบตีก็ตีมันติดไฟ
ไปเพื่อนไป quest กัน
เดี๋ยวกูไปขายของกันเฮีย เมื่อกี้กูตอกูอืดด้วยไงกูเดินไปข้างหน้าก็อืด เฮียเดินไปข้างหลังก็ติดตูดมึงเฮียบังประตูไว้
กูไม่ได้จะบัง เนี่ยทำไมทุกคนชอบมองเราในแง่ร้ายตลอดเลยอะ เราก็แค่แบบ เอะใจว่าเอ๊ะข้างในมันมีเสียงอยู่ว่าเออเราได้ยินเสียงมันอยู่ข้างในไง
เสียงแห่มันอยู่ข้างล่างโอ้โห
อืม มันมีโต๊ะตรง trader เราน้ำหนักเก็บมาน้ำหนักมันจะเยอะใช่ไหมเพื่อน
เยอะ
ถือไม่ได้ใช่ไหมถือมาไม่ได้ใช่ไหม
กูเอามาแบกเดิน skill อยู่เนี่ย เก็บ skill ให้มันเวล20มันจะได้เพิ่ม อืม มันมีอะไรดู เอาไอ้เหี้ยผียังอยู่นี่มัน
อยู่ใน trader นะ
เออใครเข้า trader มาไม่ปิดประตูวะ
ยังไม่ได้ไป trader เลยนู่นพี่ชายไปแล้วแหละ
ไอ้ก็เดี๋ยวพี่กูไอ้เหี้ย
เอ้ากูก็ยังไม่ได้ไป trader เลยกูทำอะไรกูก็ผิด
ของเราโยนแล้วมันหายเลยเหรอ
อะไรหายพี่
ไม่สมมุติเราโยนลงพื้นอ่ะมันหายเลยเหรอ
แล้วแต่บางทีเราเจอจุดบั๊กอะพี่
ไม่นะ
มันก็จะหาย
อืม
เมื่อวันนี้กูสองรอบแล้วนะโยนลงพื้นแล้วหายเลย
พอแค่สีเหลืองแล้วกูเดินแบกไปซะ มีอะไรขายลองไรเฟิลโอเล่ ลูกซองลูกซองไอ้ที่ยิงสองนัดก็แรงเลย
แรงแรง double shotgun อะ
แต่มันยิงได้สองนัด อ๋อลูกซองมันมี stun เป้าหมายก็ว่าอยู่ทำไมเล่นเวอร์ชันธรรมดามันไม่มี stun
อ๋ออันนี้มีใช่ไหม
ก็เนี่ยดูตรงกระบอกปืนอ่ะมีโอกาส4 วิอ่ะ
โอ้โห นอนกันเต็มเลย ขึ้นดีกว่า ประตูล็อกด้วย ให้น้องๆเขานอนกันไป
เล่น shotgun อะไรดีวะ
เราขึ้น กันดั้มพี่
ไอ้ไล่ quest ทำไอ้นี่ดีกว่าปะ
โอ้ โอ้ยหมากัด
กัดต่อเพื่อน
พีฟใช้อะไรอ่ะปั๊ม shotgun ปะ
ใช่ใช่ผมซื้อปั๊ม shotgun มาพี่ มันดีกว่าไอ้นั่นอีกที่ปิ้นบอกอะ
อะไรเหรอ double เหรอ
เออ
double มันแรงแต่มันยิงแค่สองนัดไงข้อเสียของมันอะ
อืม
แต่นี้ใช้ไอ้ Peacekeeper อะไรสักอย่างมั้ง มันเหมือนปั๊ม shotgun แหละแต่กระบอกนี้มัน ยิงนิ่มกว่านะคิดว่าที่เล่นมา
มีขายอยู่ปะวะ
หึ
มีขาย
ใช้ไอ้นี่ปะไต shotgun ปะ
เออเออปั๊มอ่ะ
อันนี้มันเป็น เดี๋ยวดู
มันอ่านว่าปั๊ม shotgun
เดี๋ยวอันนี้ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวดูชื่อแป๊บนึง
ที่ซื้อนี้มา
อันนี้มันเป็น
เดี๋ยว
Peacekeeper
ก็ละอันเหรอ
อันนี้ Peacekeeper
พี เอออยู่ไหนวะ มีว่าเผื่อมันมี
ที่ผมใช้อยู่มันจะเป็น Peacekeeper มันเป็น shotgun เหมือนปั๊ม shotgun แหละแต่ว่า เวลายิงอ่ะมันนิ่มกว่านะคือแบบ
ซื้ออะไรมา
เขาเรียกนะการกระจายอ่ะ
พี่ซื้อไฟมาเหรอ
นะ
นี่
เหมือนกันเนี่ย ผมไปดูมีเผื่อมีพีชขาย
อืม
เจ็ดนัดก็ล่ะ
พีทมันเก้านัด
อืม
พีทมันเก้านัดแล้วก็เวลายิงมันกระจายน้อยกว่า แต่ถ้าปั๊มปั๊มมันก็ยิงแรงนะแต่คือเหมือนระยะพีทมันได้ไกลกว่าด้วยใช่ปะ
ไม่รู้ดิเพื่อน
แต่ปั๊มมายิงใกล้ๆมันอัดแรงกว่าโอ้โหแล้วผีอะไรเต็มหน้า trader เลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ double ลอง double ครับด้วย
อ้าว โอ้โหโยกเก่งจริง โยกหัวโลบเหรอ น้องโยกหัวหลบอ่ะ อ๋อ
อ๋อนี่ไง มันมี Enforce กับ Keeper
แต่ฟอนต์มัน6,000เลยไง
แต่ Enforce มัน6,000
โอ้ จะตายเอา quest ก็ยังไม่ได้ไปทำ
แต่10 มมเนี่ย ไปทำอะไร
ตามหาไม่
พี่พีนั่งอัพของแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะมีคน รวมด้วย
ไป quest กันได้ยัง
ได้เดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีกคน
นี่อันนั้นเดี๋ยวอันนั้นค่อยไปอีก
ค่อยไป
quest หนึ่งไงเราไป quest นี้ก่อน
ได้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 
เฮ้ยลงมาก่อนเลย
ผม มันยังไม่ได้ทำ quest อะไรเลยจะให้มันเป็นทำ quest เลยเหรอ
ฮะ
Well, good luck with that.
ไป ไปเจอกันหน้า quest เลยเพื่อน
กำลังดูอยู่ตอนนี้ตัวหิวนะเอ้ยนี่ไงมีไอ้นี่ขายอยู่อ่ะไอ้ช็อกโกแลตนี่ไง
ซื้อไปด้วยเพื่อน
ไม่มีตังค์แล้วดิเพื่อนมาซื้อดิ
เท่าไหร่
กูไม่อยากจะใช้ตัวเนี้ย
อันละ 100อ่ะ
ไม่อยากจะใช้ตังค์กูจะเก็บซื้อ Enforce
นั่นอ่ะในตู้อ่ะ ซื้อเลยเอา ซื้อให้ก็ได้
ไม่ใช้ไม่ใช้ใช้เลย
โอเคโอเค แต่ตอนนี้ตัวหิวเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ถอนกูด้วย
<laughs> เหลือ60กว่าไม่ทอนนะเก็บติปติป ของก็เก็บตังค์ทอนก็เก็บเป็นไง เป็นน้องชายที่แสนดี หลังจากที่เรารู้จักกันมาประมาณ50กว่าปีอะพี่
เอาที่สบายใจ
อุ้ย เจอไข่
ต้องแจ้งตำรวจไหมเพื่อน
ทำไมอะ
อ้าวว่าเห็นว่าเจออะไรอ่ะ
เจอไข่ไง
เออต้องแจ้งตำรวจว่า
แจ้งก็ได้ดิ ฮะ ต้องแจ้ง
เดี๋ยวเพื่อนโดนอุ้ม ส่งยิ่งให้อยู่
ฮะ ไข่เพื่อนไข่ไก่อะเพื่อนหมายถึงไข่อะไรอะ
เดี๋ยวเพื่อน
ไข่ไดโนเสาร์อะเพื่อน บอกเจอบ้าน quest ยังไม่เห็นมันมากันเลย
รูทของระหว่างทางด้วยกูหายาอยู่ไอ้สัส
หาเหมือนกันเลือดไม่มีเลยเนี่ย หายาไม่ว่าเจอแต่ผีเนี่ย เตไปหมดเลยผีเตไปหมดเลย เจอโรโรเลียด้วยเพื่อ อืไม่มีอะไร กินเลยอะ ตัวก็หิว เอาอะไรไหม เอ้า น้องเขาโยกหัว อุ้ย อุ้ยอู้ อือหือ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม โอ้โห เหลือไว้ทำไมเลือดแค่นั้นน่ะ รับ quest เลยนะ เฮ้ยหลังนี้ มีอะไรใต้บ้านด้วย
เอาดิกูเอาไปแล้วกูรูดมาแล้ว
เอ้า
รูดมาแล้ว
โอ้ แต่พอรี เอาพี่นนท์ยังไม่รับพี่นนท์ยังไม่รับ
ได้ยาวดิ
quest เหรอ
อะไรรับแล้ว
มันขึ้นชื่อว่าชื่อพี่อ่ะยังไม่ได้รับ quest อ่ะ
เคลียร์พื้นที่ป่ะล่ะ
ใช่
อืม
อืม เก็บเลย
เอาเฮียรีมูฟเฉยกูยังไม่ทันเข้าเลย
เอ้า
เออไม่เป็นไร โอ้แทนจะได้ตังค์
เคลียร์พื้นที่
โดนรีมูฟเฉย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ทันเข้าโซนเลยมันกดรับแล้ว
เอ้าก็บอกรับเลยเมื่อกี้ก็เลยรับเลย
ไม่แล้วคือกูก็อยู่หน้า บ้านแต่ก็ไม่ได้ quest
เอ้า
เออ
มันไม่ได้กันอ่ะ
แล้วให้มันไปทำคนเดียวสิ
อุ้ย
เลยไม่เห็นแล้วจุดซอมบี้ลงซอมบี้เลยเว้ย
มันวิ่งทะลุประตูมา อืมโดดข้ามมันไม่ได้อะ อ๋อกดนั่งอยู่ โอ้โห โตะใจหมดเลย เสร็จแล้ว นี่มันดูเสร็จง่ายจัง
โอ้ได้พยาบาลอีกแล้ว
นี่ไม่มีจะตายแล้วเนี่ย
เก็บโคมไฟไปขายว่ะ ได้ quest เลย quest โคตรง่ายเลยเนี่ย
เอ้าออกกันทางไหนอะ นี่มันแก๊งลูกซองใช่ไหมเนี่ย
ถือว่าปืนดีเลย ปืนดีหาลูกง่ายด้วยในเวอร์ชันเนี้ย
อืม
จำเป็นต้องมีเลยช่วงแรกๆอ่ะ ที่เกียจเล่นมาชิดไอ้เหี้ยผีมันก็อึดเกิน
เอ้าก็เพื่อนบอกเองว่าเราต้องโหมดยากที่สุดไง
โอ้ ระดับเรามัน
เออเมื่อกี้กูลงไปในแทงน้ำ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แม่งนอนกันเต็มเลย เดี๋ยวไปรับ quest แป๊บนึง
ผมไปก่อนนะ รับ quest มาเลยก็ได้เพื่อน
โอเค
ส่ง quest แล้วรับ
อันนี้คือฟาร์มรอกับพี่นนท์อยู่ใช่ปะ ยังไม่มีอะไรกินเลยว่ะตัวละครหิวตลอดเลยตอนเนี้ย
กูมีไว้แต่กูไม่ให้กูเดี๋ยวกูจะหมดรอบนี้แล้วเนี่ย
อยากได้กาแฟว่ะ
เอาอาหารมาแลกพี่
เพื่อนทำไมไม่รับผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนนึงอ่ะนะ
เอ้าเพิ่งเข้าเกมมาเอง นี่เราก็มีสมาชิกก็เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเป็นคุณพีซีรีส์นะครับเป็น เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับ คนที่เคยผ่านประสบการณ์ โดนน้องหมาป้าแทะเล้าโลมมาใช่ไหมแทะโลม
เพื่อนบ้านที่แสนอบอุ่น
เออเป็นเพื่อนบ้านที่แสนอุ่นเจอ ทุกเช้า
Well, I never would have guessed you'd pull through, but you did.
นะน้องมา หาทุกเช้าเลย
So here you go.
เอา quest อะไรดีอะ เคลียร์เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ
I have a job for you.
คาเฟ่โอเค
Great.
น่าจะไม่มี อะไรเราซื้อ แล้ว
Alrighty then, on your way.
โอเคเราจะทำการแชร์ quest นะครับผม แชร์ quest แล้ว
แต่ทำไม
เอ้าก็เขาทำ quest กันอยู่เขาก็ต้องแชร์ quest ดิ เราว่าหนึ่งเรียกว่าสองว่าหนึ่งเรียกว่าสอง
ลองเปลี่ยน
ตอนนี้ว่าหนึ่งกำลังดำเนินการเดินทางไปที่จุด quest นะครับขอกำลังสนับสนุนภาคพื้นที่ มีการแจ้งมาว่านะครับสถานที่ข้างหน้ามีการบุกรุกจากซอมบี้นะครับ ให้เราเข้าไปดำเนินการเคลียร์ด่วนทราบแล้วเปลี่ยน
แม่งก็เอาของมายังแบบ วิ่งแบบไม่ได้อะวิ่งไม่ได้อะเอาไง คือไม่พิ้วเลยตอนเนี้ย แบกของมาจะเอาให้มันเวล20
อ๋อ ไอ ความทักษะความสามารถอะไรพวกนั้นนะ
ไอ้น้ำหนักอะ เออ มันจะได้เพิ่มน้ำหนักหน่อย
มาถึง
ตอนที่เราไม่ฟาร์มก็ควรใส่ของหนักๆแล้วก็วิ่งเดินวิ่งเดินจะได้ skill
โอ้โหย quest ยังไม่เริ่มเลยจะเป็นศพซะแล้ว ไก่ไก่วิ่งจับไก่แป๊บนึง ไก่ ไก่ตัวละ80แพงกว่ากระสุนอีกเนี่ย เอาไก่หาย
ดอกไม้ดอกไม้
นี่วิ่งจับไก่
ไอ้ดอกมาเพื่อน
โอ้โห ยิงแค่นี้ยังยิงไม่โดน กู
กลางให้เพื่อน
มาถึงที่ quest กันยังอ่ะ
ขึ้นผีมาขึ้นผีมา ข้างหน้า
มาถึงที่ quest กันยังอ่ะ
นั่นน่ะก่อนที่มึงเคลียร์ขึ้นผีก่อนเพื่อนเดี๋ยวแม่งไปทำใน quest อ่ะเห็นไหม
โอ้โหไม่มีกระสุนแล้วเพื่อน
ขึ้นผีมา รอเลยรอพี่นนท์มาเนี่ย
โอ้ยเจอหมูป่าอีก เวน
โอ้แค่4-5ตัวเองเพื่อน
กำลังไปจะถึงแล้ว
เพื่อนตัวมันหิวอะ stamina มันขึ้นช้า
โอ้ยยังหนักอ่ะ
เพื่อนข้างหลัง นี่โดนตบทีเดียวน่าจะตายเลยนะเพื่อน เราจะได้ quest กันไหมเนี่ย พี่มาถึงยังเนี่ย
20 เมตรนี่ไง
อาหารแป๊บนึงก่อนมันจะรี เนี่ยใครมีแก้วเปล่ามากดกาแฟได้นะเนี่ย กดเองก็ได้
อยู่เลย มากันยัง ของอ๋อนั่น
ฮะ นี่ไง
ชัดละ
เอาไปพี่ ให้รับ quest เลยนะ เอายัง
เดี๋ยว
มีอาหารบ้างไหม มีแต่น้ำไม่มีอาหารบ้างเลย
โอ้ โห นี่น่าจะขึ้นข้างบนอ่ะ มีข้างบนอยู่ ไม่อยู่ข้างบนเนี่ยบันไดอยู่เนี่ย
โอ้โห ไม่มีอาหารเลย
ยาอีกแล้วเจอยาอีกแล้ว
ทำไมพีมันอยู่3 กิโลเลยนะไม่ใกล้ขึ้นสักที
คิดเอาอะไรยาเหรอ
แม่ผมเจอแล้วผมเจอเมื่อกี้
เนี่ยไม่มีทั้งยาไม่มีทั้งอาหารนะ
ไม่ต้องให้มันพี่
ได้ดี
ปิ้นอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง อ่ะ quest เสร็จแล้วเหรอ
ทำอะไร
เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้ว
quest มันดูเสร็จง่ายจัง
เอ้ยหรือเราจะไปเอา
ปิ้น
กิโลวะ
อาหารไม่มีให้กูไม่มี
มีแค่เลือดก็ดีแล้วพี่
มึงเห็น airdrop ในผื่นแผนที่ป่ะ อยู่ตรงไหนวะ
airdrop เหรอเห็น ข้างบน
มันกูไม่เห็นอยู่ในแผนที่อ่ะแต่กูเห็น
โอ้
จากไอ้ศพ
บนภูเขานู่นน่ะ700 เมตรอ่ะ
เหรอ ทำไมกูไม่เห็นเลยวะ
ปิ้นเอาเนื้อเน่าไปก่อนเอ้ยเนื้อไหม้
ตรงนั้นไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยกลับไปซื้อของที่ trader ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันได้เงินไง มันมีขายอยู่อาหารอ่ะแต่ไม่มีเงิน
โอ้โหมาเจออาหารกู แบบ
อือหือ โดนหมากัด ไปส่ง quest เดี๋ยวพี่ อันนี้ไม่มีกระสุนแล้วนะ
มีกระสุนแล้ว กูยังเหลืออยู่20 นัดอ่ะ
กูเหลือนัดเดียวเพื่อนนัดสุดท้ายเนี่ย
เฟสขอกระสุนลูกซองเฮ้ยของเฟส
เพื่อน เพื่อนมีกล่องว่ะ
กูเหลือ30นัด
เพื่อนเจอกล่องอ่ะ
เพื่อนกูมาของเฟส
กล่องอะไรวะ
หืม กล่องแบบกล่องแบบจริงเลย เอาว่าล่ะหืม คุณจะคุณจะโหดกับผมว่าล่ะเออรู้จักว่าเทพเจ้าทอ เออยังไง
ได้เสมอ ได้เสมอ เออมาดิฮะอืม มา
โอ๊ยโอ๊ยแรงไปโอ้โห เพื่อน กูเอาค้อนไม้สร้างบ้านอะหวดกับผีมาเว้ย
โอ้โห
กว่าแม่งจะตายเพื่อน โอ้โห โคตรเหนื่อยเลย อย่าหาทำนะบอกเลย โอ้โห นี่จะมืดแล้ว พีซีดีเขายังไม่มาหาพวกเราเลยอะ
ทำ quest อยู่หา scrap iron อยู่มันไม่ได้ไม่ครบสักที
เดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้
ถ้าผมทำผมก็ต้องวิ่งกลับมา ส่ง quest ที่นี่อะนะ
Well, I guess you ain't so bad. Here's a little something for your trouble.
ไม่ดิมัน จะให้ส่งไปได้ที่ใกล้ที่สุดได้ไม่ใช่เหรอ
มา
เอ๊ะ เราอยู่กันตรงไหนวะ ลืม
คืนแค่นี้นะพี่ผมที่เหลือผมขอหน่อย
หา ทางกลับบ้านบ่เจอ
มีทำตัว ครับได้เอ็นฟอร์สมาแล้ว
เอ๊ะหาทางกลับบ้านบ่เจอ อันเก่าเขาเอาไว้ให้พีมันดิ
ใช่ใช่ใช่อันเก่า
ฮะ
ก็เดี๋ยวอันเก่าให้พีไง
อืม ทีมงานลูกซอง มีปืนแต่ไม่มีกระสุนสักนัดเลยตอนเนี้ย หลังจากที่อดอยากมานานครับตอนนี้เราก็มีอาหารกินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดไว้ งานบ้านแสนสุข รูเนี้ยเพื่อนมันต้องหาอะไรมาอุดวะไม่งั้น มันร่วงแน่เลย ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ เราก็ได้พาไป quest เห็นการตาย <laughs> เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ทำนะ ยังไงก็ใครที่ชอบนะ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใน EP ต่อไปของพวกเรานะครับผมกับ EP หน้านะครับ ผมจะพาไปเล่นอะไรอีก หรือว่าจะพาทำอะไรอีก ก็ มารับชมกันใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ